ดังนั้นเวลาเทวดาจะตายเขาเลยอวยพรกัน ให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ เทวดาจะตายมีอาการ5อย่าง ผิวพรรณจะเศร้าหมองเสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองดอกไม้จะเหี่ยวเฉาเหงื่อจะไหลออกจากรักแร้เทวดาจะไม่ยินดีในทิพอาสน์ของตน เทวดาอื่นๆจะรู้แล้วว่าไอ้เทวดาคนนี้ใกล้ตายละ ก็จะมาอวยพร3อย่าง 1. ขอให้ไปสู่สุคติ 2. ขอให้ได้ลาภ 3. ขอให้ตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้ว ภิกขุสงสัย เลยถามพระศาสดาว่าอะไรคือสุคติ ของเทวดา หมายถึงอะไรพระศาสดาบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา เห็นนะเทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์ แต่พวกเราเวลามีญาติสาโลหิตจะตายว่า ให้ไป